สวัสดีจ้ะทุกคน เราจะมาตำส้มตำไทยให้ดูกันนะคะ วันนี้เรามาที่บุฟเฟ่ต์79 บาทนะคะทุกคน ใส่พริกฝีมือตรงไปพริกแห้ง
มาดู ตำไทยของ
2 เม็ดพริกสด 1เม็ดนะทุกคน
ช่างน้อยกันนะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้า
ตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็เส้นมะละกอ ใส่เส้นมะละกอลงไปแล้วก็โขลกให้ พริกพอแตกนิดหน่อยนะคะ จะได้ไม่เผ็ดนะทุกคน อันนี้เป็น ไม่เผ็ดมากนะคะ พริก 3 เม็ดนะคะทุกคน โขลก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 ไปค่ะ โขลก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 ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเผ็ด เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ ถั่วลิสงคั่วลงไป ตามด้วยน้ำตาล ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะทุกคน ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปอีกนะคะ แล้วก็ใส่กุ้ง แห้งนะคะทุกคน ตามด้วยเราก็คลุกเคล้าคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศนะคะ ใส่แค่พอประมาณ ตามด้วย มะนาวนะคะ รสนี้ไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ 1 ชิ้นแล้วก็ บีบไป 1 แว่นนะคะทุกคน แล้วก็น้ำปลา น้ำปลานะคะ กะเอาด้วยพี่น้อง 1 2ค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวเค็มนะ <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันดี ตามด้วยเส้นมะละกอนะคะทุกคนนี่ โอเค เรากินนิดหน่อย เรากลัวจะกินไม่หมดนะคะทุกคนก็เลยตำแค่พอกินนะคะ ตำเหมือนของเด็กเล่นเลยพี่น้อง แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเป็นไงคะหน้าตา ว้าว น่ากินมากทุกคน ชิมค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสิร์ฟนะคะทุกคนตักใส่จานกันเลยค่ะ เตรียมเสิร์ฟให้เพื่อนๆนะคะทุกคน อันนี้ซอน้อยกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าซอน้อยแพ้กุ้งแห้งนะคะทุกคน ก็ตำให้เพื่อนๆกินนะคะ นั่นแหละ เรียบร้อยแล้ว น่ากินมาก จุ๊บ จุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงจ้ะทุกคนหน้าตา